ตำนานที่ยิ่งใหญ่ กำลังจะกลับมา ส่งต่อ ดี เอ็น เอ สายเลือดแชมป์ เทคโนโลยีและสมรรถนะจากสนามแข่ง ส่งต่อประสบการณ์ที่ท้าทาย พุ่งทะยานไปกับจิตวิญญาณแห่งการแข่งขัน สู่เส้นทางถนนจริง จุดเริ่มต้นการขับขี่ที่เร้าใจ Pajero Sport RalliArt และ Triton RalliArt ปลุกตำนานจิตวิญญาณแห่งชัยชนะ
สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัท Mitsu Republic วันนี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับเจ้าตัว Pajero Sport RalliArt ตัวนี้กัน แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมอยากจะเล่าย้อนถึงอดีตของมันสักนิดนึงว่ามันมันเป็นรถที่ทรงพลังมากขนาดไหนนะครับ คือมันเริ่มต้นจากการที่ Pajero Sport ตัวนี้ไปสร้างชื่อเสียง ในรายการปารีสดาก้าเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ซึ่ง ตอนนั้นน่ะจัด ขึ้นที่ทวีปยุโรปกับประเทศแอฟริกา เจ้าตัว Pajero Sport เนี่ยสามารถคว้าแชมป์ได้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ แล้วก็เป็นบริษัท ของญี่ปุ่นบริษัทแรกนะครับในประวัติศาสตร์ที่สามารถคว้าแชมป์รายการระดับโลกนี้ได้นะครับปารีสดาก้าแรลลี่นะครับ ซึ่งตัวเจ้าเจ้าตัว Pajero Sport ตัวเนี้ยมีคนขับอยู่คนหนึ่งที่ชื่อแพทริก ซานิโรลี่เป็นชาวฝรั่งเศส คนเนี้ยเป็นนักขับมือฉมังเลยนะครับในยุคนั้น และอีกคนหนึ่งก็จะเป็นอ่าแอนดูโคแวนก็เป็นนักขับมือฉมังอีกเหมือนกัน ซึ่งสองคนนี้ช่วยกันสามารถทำให้ Pajero Sport คว้าแชมป์รายการปารีสดาก้าได้ ซึ่ง การแข่งขันเนี่ยเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่าโหดจริงๆนะครับ มีทั้งทะเลทราย มีทั้งภูเขานะครับ คือเป็นเส้นทางที่แบบว่าฮารุโหดนะครับ เป็นแบบทุรกันดารมาก ใช้เวลาในการแข่งขันทั้งหมดอ่ะยี่สิบสอง วัน ทั้งหมด ยี่สิบสอง วันระยะทางเนี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ระยะทางรวมนะครับหก หกประเทศในรวมกันนะครับ ซึ่งไปจบ ไปจบไปจบที่ประเทศเซเนกัลนะครับ ซึ่งในปีนั้นนะครับก็ทำให้คนทั่วโลกเนี่ยรู้จักกับเจ้าตัว Pajero Sport Rally ตัวนี้มากยิ่งขึ้นนะครับ Pajero Sport Rally ตัวนี้ ลงทำการแข่งขันในรายการ Rally Dakar ทั้งหมด ยี่สิบหก ครั้ง สามารถคว้าแชมป์ได้ถึง สิบสอง ครั้ง ซึ่งมี เจ็ด ครั้งเป็นการคว้าแชมป์ติดต่อกันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ซึ่งยังไม่มีรถค่ายไหนสามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นประวัติคร่าวๆของเจ้าตัว Pajero Sport กันนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราพาดูตัวรถว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ จากรุ่นก่อน ครับแล้วก็มาดูตัวรถกันว่ามันมีความแตกต่างจากรุ่นเดิมกันยังไงบ้าง นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นตัวซุ้มชุดแต่งใต้กันชน ด้านหน้านะจะเป็นแบบ RalliArt นะครับผม นี่ครับ มันจะดูดุดันหน่อยครับ บังโคลนเป็น RalliArt ครับ นี่ สีแดง ล้อแม็กก็ยังเป็นขอบ สิบแปด เหมือนเดิม ซุ้มล้อตรงนี้มีให้ด้วยนะครับ อ่ะ ด้านข้างสติ๊กเกอร์ RalliArt ตรงตัวถัง นี่ครับผม มันก็จะดูสวยงาม มันตัดกับสีขาวครับ นี่ครับ บังโคลน RalliArt อ่ะ ชุดแต่งกันชนท้าย RalliArt เหมือนกันครับ เหมือนด้านหน้า ประตูท้ายไฟฟ้านะครับ ยังคงเหมือนเดิมให้ลูกค้าอยู่ มาดูภายในกันครับ นี่โอเค ภายในก็ยังเหมือนเดิมยังคงเอกลักษณ์คงความสะดวกสบายให้กับลูกค้าครับ เบรกมือไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ เบรกมือออโต้โฮเกียร์ก็ยังคงเป็นเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด แอร์ออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับผมนี่กล้องมองภาพรอบคัน เราก็ยังมีให้อยู่ ระบบล็อกความเร็ว ระบบปรับเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ ใช้งานได้ง่ายครับผม พามาดูราคารถกันบ้างครับ ราคาเท่าไหร่ หนึ่งล้านสามแสนหกหมื่นห้าพัน บาท มีสีเลือกทั้งหมด สอง สี สีขาวกับสีดำ โปรโมชั่นมีอะไรบ้าง ดอกเบี้ยพิเศษ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับผม warranty คุณภาพ ห้า ปี หนึ่งแสน โล บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูแลถึงใจ ห้า ปี หรือว่า หนึ่งแสน โล พามาดูกระบะ สี่ ประตูเตี้ยกันนะครับ RalliArt มีอะไรบ้างนะครับผม นี่ครับชุดแต่งใต้กันชนหน้าเป็นแบบ RalliArt กระจังหน้าดำเข้มนะครับ ไฟหน้าก็เป็น แอล อี ดี ล้อยังเป็นขอบสิบหก แม็กสีดำดุดัน บังโคลน RalliArt สีแดง กระจกมองข้างสีดำ มือจับสีดำ หลังคาเราก็สีดำ สติกเกอร์ RalliArt ตัดกับสีตัวรถ ดูแล้วสวยงามดูสปอร์ตนะครับ นี่ครับ ด้านท้าย มือเปิดสีดำ สติกเกอร์ RalliArt RalliArt รอบคันนะครับ นี่ครับ อ่ะ ภายใน สำหรับรุ่น RalliArt เนี่ยเราจะมีแถม พรมเข้ารูปให้นะครับ ตัวนี้ เป็นพรม RalliArt เลยนะครับผม ราคารถของเราเนี่ยอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าพัน บาท ตัวรุ่นนี้นะครับ โปรโมชั่นเราก็ยังมีให้เหมือนเดิมนะครับผม warranty คุณภาพ ห้า ปี หนึ่งแสน โล บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน สำหรับลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีให้อยู่นะครับผม โอเคครับ วันนี้ผมก็ขอปิดคลิปการรีวิว รถ Pajero Sport RalliArt กับรุ่นกระบะไทรทันสี่ประตูตัวเตี้ย RalliArt ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผม ส่วนช่องทางการติดต่อเนี่ยดูตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ